สวัสดีค่ะ คงเคยเจอกันใช่ไหมคะ มุกตลกที่แบบตั้งใจให้ไม่ตลกเลย หรือบางทีเล่าเรื่องตลกอยู่ดีๆ ก็จบแบบหน้าตาเฉยไปซะงั้น ที่เขาเรียกว่า anti humor นะคะ มันก็น่าคิดนะคะว่า เอ๊ะ มันทำงานยังไง แล้วทำไมบางทีเรากลับขำออกมาได้แล้วคะ หรือว่าจริง ๆ แล้วเสียงหัวเราะเนี่ย มันมีความหมายที่แบบซับซ้อนกว่าแค่เรื่องขำขันกันแน่ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ให้ลึกขึ้นหน่อยค่ะ โดยดูจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งเลยนะคะ ทั้งบทวิเคราะห์จิตวิทยา หรือแม้แต่งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เลย เพื่อจะทำความเข้าใจว่าทำไมเราถึงหัวเราะ แม้แต่ในสถานการณ์ที่ไม่น่าจะตลกเลยสักนิด
ครับ น่าสนใจมากเลยครับ เราจะมาดูกันตั้งแต่ทฤษฎีเบื้องหลัง ไปจนถึงกลไกทางชีววิทยา แล้วก็บทบาททางสังคมของเสียงหัวเราะ ที่มันซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ
งั้นเราเริ่มที่ anti humor ก่อนเลยนะคะ มันคือการจงใจหักมุมความคาดหวังของเราใช่ไหมคะ คือสร้างสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะตลก แต่ปุ๊บกลับจบด้วยอะไรที่มันจริงจัง หรือตรงไปตรงมาซะงั้น
ใช่แล้วครับ ชัดๆ เลยก็อย่างมุกที่ถามว่าทำไม T-Rex ตบมือไม่ได้คำตอบแบบ anti humor ก็คือ อ้าว ก็มันสูญพันธุ์ไปแล้วไง อะไรแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เพราะแขนสั้นอย่างที่เราคิด หรืออย่างแอนดี้คอฟแมนศิลปินนะครับ ที่เคยขึ้นเวทีแล้วก็ยืนอ่านนิยาย The Great Gatsby ทั้งเล่มให้คนฟัง คือมันขำเพราะมันทำลายความคาดหวังคนดูแบบสุดๆ ไปเลย
อ๋อ การหักมุมความคาดหวังนี่เอง ที่มันไปตรงกับทฤษฎีทางจิตวิทยาที่เรียกว่า incongruity theory หรือทฤษฎีความไม่ลงรอยกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แนวคิดนี้จริง ๆ ก็มีมานานแล้วนะครับ มาจากนักปรัชญาอย่างคานต์หรือโชเปนฮาวเออร์ที่บอกว่าอารมณ์ขันมันเกิดจากความไม่เข้ากัน ความไม่คาดฝัน หรือความขัดแย้งระหว่างสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เหมือนมุกที่ว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์ไม่ไว้ใจอะตอมคำตอบคือ เพราะพวกมัน make up ทุกสิ่งนะครับ ความตลกมันมาจากการเล่นคำว่า make up ที่มันมีสองความหมายคือประกอบเป็นกับกุเรื่อง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะที่ว่าตลกเกิดจากความคาดไม่ถึงนี่ก็น่าสนใจนะคะ แต่มันก็ทำให้สงสัยต่อนะคะว่า แล้วเสียงหัวเราะที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันมาจากมุกตลกแบบนี้เสมอไปหรือเปล่าคะ
นั่นเป็นประเด็นที่ดีมากเลยครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเสียงหัวเราะส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากมุกตลกเลยนะครับ มีงานวิจัยที่น่าสนใจมาก เขาพบว่าคนเรามีแนวโน้มจะหัวเราะเมื่ออยู่กับคนอื่น มากกว่าตอนอยู่คนเดียว มากถึง 30 เท่าเลยนะครับ
30 เท่า โห จริงเหรอคะ ไม่น่าเชื่อเลย แสดงว่าเสียงหัวเราะนี่มันเกี่ยวกับเรื่องสังคมมากกว่าตัวมุกตลกเองเหรอคะเนี่ย
ใช่เลยครับ ตัวเลขนั้นมันชี้ชัดเลยว่า เสียงหัวเราะน่าจะมีหน้าที่ทางสังคม ที่สำคัญกว่าการตอบสนองต่อเรื่องตลกด้วยซ้ำไป เหมือนเป็นสัญญาณทางสังคมมากกว่า แล้วบางทีก็ไม่ได้แสดงความสุขเสมอไปด้วยนะครับ อย่างเสียงหัวเราะแก้เกี้ยว หรือหัวเราะตอนประหม่าประหม่านะครับ ในการทดลองของมิลแกรมก็มีนะ ที่ผู้เข้าร่วมถูกกดดัน ให้ทำสิ่งที่ขัดความรู้สึกมากๆ บางคนก็หัวเราะออกมาทั้งที่กำลังเครียดจัดๆเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือหัวเราะเพื่อลดความตึงเครียด หรืออาจจะส่งสัญญาณบางอย่างให้คนอื่นรู้ แล้วในทางชีววิทยาล่ะคะ พอจะมีคำอธิบายไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในร่างกายเรา
มีครับ มีแน่นอน การหัวเราะเนี่ยมันไปกระตุ้นให้สมองหลั่งสารเอนดอร์ฟินออกมาครับ ซึ่งสารตัวนี้มันคล้ายๆยาแก้ปวดตามธรรมชาติเลย มีการทดลองของศาสตราจารย์ดันบาร์ที่เขาพบว่าคนที่เพิ่งหัวเราะมาหมาดๆเนี่ยจะทนความเจ็บปวดได้นานขึ้นจริง ๆ ด้วยนะครับ
อ๋อเหรอคะ เหมือนเวลาเราไปดูตลกคาเฟ่แล้วขำหนักๆ จนปวดกรามเนี่ย จริง ๆ คือร่างกายกำลังหลั่งสารมาช่วยบรรเทาปวดอยู่เหรอคะเนี่ย โห น่าทึ่งจัง
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกนะครับ มีการศึกษาในหนูทดลองโดยแพงเซปเขาพบว่าเวลาหนูโดนจักจี้นะครับ มันจะส่งเสียงความถี่สูงออกมา ซึ่งคล้ายๆเสียงหัวเราะเลย แล้วเสียงนี้มันเชื่อมโยงกับการเล่น แล้วก็อารมณ์เชิงบวกด้วยนะครับ นี่อาจจะชี้ให้เห็นว่าเสียงหัวเราะมันมีรากฐานทางวิวัฒนาการร่วมกันในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อาจจะพัฒนามาจากการดูแลขนให้กันในสัตว์สังคม เพื่อสร้างความผูกพัน ซึ่งดันบาร์ก็เชื่อมโยงเรื่องนี้กับการสร้างเครือข่ายสังคมในคนเราด้วยครับ
เดี๋ยวนะคะ หนูเนี่ยนะคะ ส่งเสียงเหมือนหัวเราะได้ โห เพิ่งเคยได้ยินเลยค่ะ นึกว่าเป็นแค่ในคนกับลิงอะไรแบบนั้นซะอีก แล้วมีการค้นพบสารเคมีอื่นๆอีกไหมคะที่เกี่ยวข้อง
ก็มีการค้นพบสารสื่อประสาทตัวหนึ่ง ชื่อ GLX 13 ครับ ที่พบว่ามันเกี่ยวข้องกับความสุข ซึ่งก็ต่อยอดมาจากการศึกษาในสัตว์ทดลองพวกนี้แหละครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ถึงแม้จะมีพื้นฐานทางชีววิทยาที่ชัดเจน เสียงหัวเราะมันก็ยังถูกตีความผิดกันได้ง่ายมาก ๆ เลย
ตีความผิด หมายความว่ายังไงเหรอคะ
ครับ ก็มีแนวคิดที่เรียกว่า mutual vulnerability theory หรือทฤษฎีความเปราะบางร่วมกันนะครับ อธิบายง่าย ๆ ก็คือ เสียงหัวเราะมันเหมือนเป็นการสื่อสารว่า เฮ้ย เราต่างก็มีจุดอ่อนนะ ไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรแบบนี้ บางครั้งมันก็เป็นการให้กำลังใจ เวลาเห็นคนอื่นพลาดพลั้ง แต่บางทีมันก็อาจจะกลายเป็นการกดคนที่ดูมั่นใจเกินไปให้อ่อนลงมาหน่อยก็ได้ แล้วทีนี้เสียงหัวเราะที่เราตั้งใจจะแสดงความเห็นอกเห็นใจนะครับ มันก็อาจจะถูกเข้าใจผิดได้ง่าย ๆ เลยว่าเป็นการเยาะเย้ย ซึ่งบางคนก็กลัวมากๆเลยนะครับ ถึงขั้นเป็นภาวะกลัวการถูกหัวเราะเยาะหรือ gelotophobia
โอ้โห ฟังดูแล้วเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะเนี่ย แสดงว่าเสียงหัวเราะเสียงเดียวนี่เป็นได้หลายอย่างมากๆเลย
ใช่เลยครับ มันอาจจะเป็นสัญญาณบอกว่า สถานการณ์นี้ปลอดภัยนะ ไม่ต้องกังวลก็ได้ อันนี้ตามแนวคิดของรามาจันตรัน หรืออาจจะเป็นเครื่องมือช่วยให้เรารับมือกับความทุกข์ ความเจ็บปวด หรือแม้กระทั่งเป็นวิธีสร้างความรู้สึกเป็นพวกเดียวกันในกลุ่มก็ได้นะครับ แม้ว่าเรื่องที่คุยกันอยู่ตอนนั้นอาจจะไม่ได้ตลกเลยก็ตาม แค่หัวเราะไปพร้อม ๆ กันก็รู้สึกเชื่อมโยงกันมากขึ้นแล้ว
ฟังดูแล้วนะคะ อารมณ์ขันกับเสียงหัวเราะเนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่เรื่องตลกขบขันจริง ๆ ค่ะ มันเป็นเหมือนเครื่องมือทางชีววิทยา ทางสังคม ที่มีพลัง แล้วก็มีความหมายหลายชั้นมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นคำถามที่น่าจะทิ้งไว้ให้เราได้ลองขบคิดกันต่อก็คือ ในเมื่อเสียงหัวเราะมันไม่ได้สะท้อนแค่ความขบขันเสมอไป แต่มันอาจจะหมายถึงความผูกพัน ความเปราะบางที่เรามีร่วมกัน หรือบางทีการปลอบใจตัวเองด้วยซ้ำแล้วความเข้าใจแบบนี้ มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองหรือตอบสนองต่อเสียงหัวเราะ ทั้งของคนอื่น และก็ของตัวเราเองในครั้งต่อไปได้อย่างไรบ้างล่ะครับ